ตลาดเช้าวัดไชนานะครับผมบริเวณ ใจกลาง จังหวัดเลยนะครับใจกลางเมืองเลยนะเนี่ยครับวัดไชนาวาสนะครับผม ก็จะมีนะมีของกินเงาะ ชาวบ้านชาวบ้านครับผมไป อ่าของกับข้าวแบบนี้เลยนะครับ อ่าก็จะมีพวกดอกไม้ อ่าไหว้อันนี้ขายยังไงครับ
สี่ชิ้นยี่สิบ
สี่ชิ้นยี่สิบเนาะเดี๋ยวเอาไปกินหน่อยอ่ะเอาสี่ชิ้นครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาอุดหนุนครับผม
ไลฟ์สดยังให้แถมอันหนึ่ง
จะไลฟ์สดไลฟ์สดมาให้กินเข่งละยี่สิบห้าก็มีนะครับผมตัวใหญ่แบบนี้เนาะ วัดไชนาวาสนะครับผมมาได้เลยของแบบบ้านๆเนาะเปิดแต่ตีอะไรลุง
ตั้งอะ
ตีสี่นี่มาได้เลยนะครับผม
ครับผมอยู่ตลาดพิกัดเช้าวัชนาครับ
วัดชัยนาเนาะ
ตลาดสายหยุดครับพี่
อ๋อตลาดสายหยุดจ้ะพี่ฝากร้านเบอร์โทรได้เลยนะพี่นะใส่ใส่สด
บาททุกอย่าง
ไหนนี้จะหมดแล้ว
ใช่ครับใกล้จะหมดเลยครับ
ขายดีสามโมงก็หยุดแล้วนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ พี่มีเบอร์โทรไหมเผื่อใครสนใจอยาก
อ๋อเบอร์โทรศูนย์แปดห้าสองเก้า
ครับมากเลยนะ ตัวละห้าสิบห้าบาท ปลาทูหรือปลาอะไรเนี่ยตัวใหญ่จัง นี่ครับมีมะนาวมีแบบของบ้านๆเลยนะครับมาได้เลยมีหมู เดี๋ยวจะจะกลับมาขายอยู่ ไม่ดีเหรอเงียบเนาะเหมือนกันหมดแหละผมว่าเงียบตอนนี้ เงียบมาก ได้เลยตลาดสายหยุด อันนี้ลูกอะไรเนี่ย
เมลอนจ้ามีที่ใส่อยู่ที่เดียวนะ
อ๋อเมลอน โอ้ทำไมลูกใหญ่ยาวแบบนี้เนาะ
ใหญ่ค่ะ ขายเป็นแพ็คส้มโอก็อร่อยนะคะ
อืม เป็นแพ็คก็มีเนาะ นี่อ่านี่นะครับผมมาได้เลยเป็นแพ็คก็มีนะ เป็นลูกก็มีครับผม นี่ครับของบ้านเลยนะครับผม มีปลานิลปลาทับทิมสดๆเลยครับผมแล้วก็ปลาสลิดปลาเค็มนะครับ ปลาเค็มปลาแดดเดียวนี่แหละแต่ว่ายังไม่ได้ตากนะ นี่ครับ อันนี้คือปลาทูแมวใช่ไหมสามตัว ยี่สิบบาทอ่าปลาทูแมวนะครับมีนะครับผมไป ไปเดินดูข้างในครับผมไป อ่าฟักทองมีนะครับผมมันบ้านเลยนะชาวบ้านมาขายเนาะยายเนาะไป ไปดูข้างในครับผม นี่จ้ะ ครับผมไม่แพงนะถุงละเท่าไหร่ป้า
สิบบาททุกอย่างค่ะ
สิบบาททุกอย่างเนาะคือมันละสิบบาทกำละสิบบาทเนาะ
บุ้งห้าบาทยี่สิบบาท
อืมอ๋อ
แต่นี้ยี่สิบบาทนะคะ ดอก
อันนี้ยี่สิบบาท อืมขอขอเอาจักไม้ อันนี้ล่ะ
อันนั้นก็ยี่สิบบาท
อ่ายี่สิบบาท
เดี๋ยวเอาร้อนๆให้คุณเลย
เดี๋ยวอืมไข่ห้าบาท โอเคมีทุกวันไหมเนี่ยอยู่เนี่ย
ไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวันเนาะ ก็เดินมาดูข้างในนะลึกๆหน่อยจะเป็น อ่ากล่อง
สามชิ้นห้าสิบบาทครับ
อันนี้ห้าสิบบาทนะ
ครับบะหมี่สองห้าสิบบาทครับ
แล้วเนี่ยนะ อ๋อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ไป อันนี้รวมกันใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นสอง